สวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับโปรเจกต์จับตัวไหนปั้นตัวนั้น สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาปั้นเจ้าเซอเนียสกันนะครับ เซอเนียสเป็นโปเกมอนในตำนานประเภท fairy ที่ค้นพบครั้งแรกในภูมิภาคคาลอส มีเขาบนหัวนะครับ ซึ่งส่องแสงด้วยสีที่แตกต่างกัน บางตำนานยังกล่าวไว้ว่าโปเกมอนตัวนี้นะครับ จะให้ชีวิตที่เป็นนิรันดร์อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มทำฐานโดยใช้กระดานไม้อัดนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ผมจะทำฐานเป็นตัวกล่องขึ้นมานะครับ ตัดแบ่งขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นส่วนที่ผมจะไว้ติดตั้งสวิตช์และตัวปรับลดแสงนะครับ เมื่อได้ขนาดช่องที่ต้องการก็ลองใส่ตัวอุปกรณ์เข้าไปดูครับ เมื่อเดินระบบไฟต่างๆเสร็จแล้วก็ทำการทดสอบระบบครับ ในส่วนของตัวปรับลดแสงนี่นะครับ ผมใช้เอ่อเป็นตัวปรับลดเสียงของหูฟังนะครับ เอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็ลองทดสอบดูครับ โอเค work ครับ ใช้ได้ครับ ต่อมาจะเป็นงานในส่วนโมเดลแล้วนะครับ ผมใช้ลวดอลูมิเนียมในการขึ้นโครงเหมือนเดิมนะครับ mark ตำแหน่งขาลงไปก่อนนะครับ ร้อยสายไฟขึ้นไปเพื่อที่จะเชื่อมโยงกับระบบไฟด้านบนนะครับ ติดตั้งชิ้นส่วนของฐานต่างๆและระบบไฟเข้าด้วยกัน เมื่อขึ้นโครงส่วนของลำตัวและเขาเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดัดชิ้นส่วนเขานะครับ ให้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการ ค่อยๆดัดและจัดไปทีละเขานะครับ เมื่อดัดรูปทรงเขาได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเดินระบบไฟกัน ในส่วนนี้นะครับผมใช้หลอด แอล อี ดี เส้นนะครับ ชิ้นส่วนของเขาแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะมีหลอดด้วยกันสามตำแหน่งนะครับ รวมทั้งสิ้นนะครับ ในครั้งนี้ผมใช้ แอล อี ดี ไป ยี่สิบสี่ ดวงนะครับ หลอดแต่ละจุดนะครับ ผมจะใช้ ยู วี Resin ในการยึดตำแหน่งนะครับ เมื่อขึ้นโครงและเดินระบบไฟเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำการปั้นกันเลยครับ ในครั้งนี้นะครับ ผมปั้นโดยใช้ Epoxy เหมือนเดิมครับ แต่จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเทานะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บรายละเอียดครับ เริ่มจากการปั้นตัวและก็ส่วนขานะครับ เสร็จแล้วก็ปั้นส่วนใบหน้าต่อครับ ค่อยๆขึ้นโครงนะครับ มาร์กตำแหน่งดวงตา ในส่วนที่ยากที่สุดของงานปั้นดวงตานะครับ ก็คือจะปั้นยังไงให้ซ้ายและขวามันเท่ากันนะครับ ในส่วนนี้ก็ใช้เวลาปั้นพอสมควรครับ ค่อยๆเติม ค่อยๆเกลี่ยไปครับ เพราะว่าส่วนที่สำคัญก็คือส่วนใบหน้านี่แหละครับ ให้เวลากับมันหน่อยนะครับต่อมาเราจะมาทำชิ้นส่วนแห่งแสงกันนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมใช้ดินน้ำมันเป็นแม่แบบนะครับ เมื่อได้แม่แบบแล้วนะครับ ต่อมาก็ใช้ epoxy resin นะครับ ในการหล่อชิ้นส่วนแห่งแสงขึ้นมา ค่อยๆเทไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ กว่าจะเสร็จเป็นชิ้นขึ้นมาก็ใช้เวลานานมากนะครับ เพราะนอกจากที่จะแกะชิ้นออกมาจากแม่แบบแล้ว ยังจะต้องมาขัดแต่งเพิ่มเติมอีกนะครับ เสร็จแล้วก็ยึดชิ้นงานเข้ากับตัวโมเดลได้เลยครับ เช่นเดิมครับ ผมจะยึดโดยใช้ ยู วี Resin เหมือนเดิมครับ ค่อยๆติดตั้งไปครับ ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับก่อนที่จะทำการยึดชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับ ผมได้ทำการใช้สว่านคว้านตรงกลางนะครับ เพื่อให้มันได้ระยะที่พอดีกับเส้นลวดนะครับเมื่อเราติดตั้งชิ้นส่วนแห่งแสงครบทุกชิ้นแล้ว ต่อมาก็ทำการปั้นในส่วนของเขาต่อครับ สุดท้ายก็จบงานปั้นด้วยการปั้นเจ้าเขาจิ๋วด้านข้างครับต่อมาเราจะมาเก็บรายละเอียดในส่วนของฐานกันต่อครับ ในส่วนนี้ผมใช้ดินเยื่อกระดาษนะครับ ในการทำฐาน เนื่องจากว่าดินเยื่อกระดาษเนี่ยจะทำการเกลี่ยได้ง่ายกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เจ้าตัวแปรงขดลวดนะครับ ในการทำ texture ผิว เสร็จสิ้นขั้นตอนการปั้นนะครับ ก็มาเช็คความเรียบร้อยกันก่อนครับ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบรายละเอียดนะครับ ผมได้ลงรองพื้นสีเทาเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของพื้นผิวนะครับ เมื่อเก็บรายละเอียดผิวจนพอใจแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเริ่มงานลงสีจริงกันครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมลงรองพื้นสีขาวทับลงไปหนึ่งชั้นนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเซอร์เนียสเนี่ยมันมีสีเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ผมเอ่อไม่ค่อยชอบเลยนะครับ เพราะว่ามันทาแล้วไม่ค่อยขึ้นนะครับ เพราะงั้นเพื่อให้ง่ายต่อการที่จะดึงเฉดสีขึ้นมานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องลงรองพื้นสีขาวนะครับชิ้นงานของชิ้นส่วนแห่งแสงนะครับ ผมจะลงด้วยสีเคลียร์นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำการหล่อเรซินขึ้นมาเป็นสีเลยนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับในการหล่อ ก็เลยคิดว่าจะใช้สีเคลียร์ในการจบงานน่าจะเหมาะกว่านะครับ ต่อมาก็ลงสีในส่วนของลำคอและลำตัวนะครับ สีที่ทาในแต่ละส่วนนะครับผมลงอย่างน้อยก็ประมาณ สองถึงสาม layer นะครับ กว่าสีมันจะขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดในส่วนของดวงตาครับ และเช่นเคยเพื่อเพิ่มความเงางามของดวงตานะครับ เราจะจบงานด้วย ยู วี Resin ครับ สุดท้ายเราจะมาจบงานด้วยการลงสีฐานของตัวโมเดลนะครับลงสีดำเป็นตัว base ลงไปก่อนครับ แล้วก็ใช้สีโทนเข้มนะครับ สีเขียวเข้ม และใช้สีเขียวอ่อนในการทำ dry brush ครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับ กับงานปั้นเจ้าเซอเนียสกับโปรเจกต์จับตัวไหนปั้นตัวนั้น ในการปั้นในครั้งนี้นะครับ ผมใช้เวลาในการปั้นนานที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าชิ้นส่วนแห่งแสงเนี่ยใช้เวลาในการคิดและก็ทำนานมากครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง MAMODEX ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามมากๆครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ